สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม ซื้อขาย ไอ ดี เกม BY แอดเฟิร์ส นะครับ
Yes!
เสียงออกจะง่วงๆหน่อยนะ รู้สึกง่วงจัดๆเลยนะครับ เพิ่งไปตีป้อมมานะ ตึงจัด วันนี้ผมจะมาขาย ไอ ดี เหมือนเดิมนะ ไอ ดี นี้ราคาไม่ถึงพันนะ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่มีจีนี่ให้เหมือนเดิมนะครับ มีเพชรทองใน Android นะ ใน ไอ ดี นี้ผมแนะนำให้เล่นใน Android นะครับผม บอกเลยเพชรหมื่นสามบวกๆนะครับผม คุ้มมากๆนะครับ
Wow.
ราคาไม่ถึงพันด้วยยังไงก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผม ยังไงเราตัดไปในกระเป๋ากันเลยว่าผมมีตัวละครและจี้และอะไรต่างๆนานาอะไรบ้างนะครับ Let's go ครับผม วันนี้ผมจะขอไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ รู้สึกง่วงมากๆเลย ยังไงก็ไปกันเลยครับผม มีเสียงเข้ามายังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เขาเรียกว่าตัวอะไรก็ไม่รู้มันร้องดังมากครับ บ้านพี่ๆฝนตกกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ บ้านผมตก แล้วก็เย็นมากเลยครับผม ตกไม่บ่อยมาก ตอนเที่ยงอย่างร้อน ตอนคืนตกนิดเดียวพอครับ ถือว่าตกน้อยมากๆเลย บ้านพี่ๆตกแรงกันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้ว่าอยู่จังหวัดอะไรกันนะ จี้คือสวยนะ ราคาไม่ถึงพันนะครับ มีเพชรทองให้นะ เป็นหมื่น สามารถเอาไปลงดีได้เหมือนเดิมนะ นี่ประมาณนี้ ถึงจะไม่เยอะมากก็เอาเป็นเอาไปเล่นขำๆกันได้นะครับ เล่นสนุกมาก ประมาณนี้แล้วกัน นี่ นี่ประมาณนี้นะครับ อืมวันนี้ก็มีคอสตูมขี้มุยให้นะครับ ยังไงก็ตัดไปในเกมกันเลยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะเล่นประมาณตาสองตาเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ไปกันเลยครับผม ไปครับ ตัดมาในเกมแล้วนะครับ เราเจอกับซากุระนะ หรือไว้นาเดียของเขานะครับ วันนี้ผมเล่น สิบ เอ็ม นะ พี่ๆคนไหนนะครับ ที่คิดว่าเออการ์ดตัวเองโหดแล้วก็อย่าเสือกไปเล่นคูณสองนะครับ ให้พูดอะไรด้วยโอ้ยอย่าเสือกเข้าไปเล่น สอง เอ็ม นะครับผม ขอให้ผู้เล่นใหม่เขาได้เกิดบ้างนะ อย่าสลือไปเล่น สอง เอ็ม นะครับ ถ้าคิดว่าฝีมือตัวเองถือว่าโหดแล้วก็มาเล่น สิบ เอ็ม นะครับ ไม่ก็ ห้า เอ็ม นะ อย่าไปสลือเล่น สอง เอ็ม นะครับ เพราะว่าผู้เล่นใหม่เขาก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ ถ้าแน่จริงก็มาเล่น สิบ เอ็ม ไม่ก็ ห้า เอ็ม มันก็ลงลีกนะครับผม อย่าไปตบผู้เล่นใหม่เลยนะครับ มันไม่เท่นะ ง่ายมากครับ ประมาณนี้ ง่ายฝุดๆไปเลยครับ พี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถ คอมเมนต์ทักมาในใต้ description ได้เลยนะครับผม ผมได้แปะช่องทางการติดต่อไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ทักมาซื้อกันเยอะๆนะครับผม ไอดีนี้ก็ราคาสูงหน่อยนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าไอดีที่ผ่านๆมาผมไม่ได้ตังค์เท่าไหร่เลยนะ อันนี้ก็ได้ประมาณสักร้อยหนึ่งก็พอใจแล้วนะครับ อืม รับสูงมากขายน้อย รับสูงมากขายต่ำนะครับเอาอยู่เอาไงรอดนะครับผมนะ จบแล้วประมาณนี้นะครับ turn เดียวจบเลย ยังไงก็ตัดไปเกมหน้าเลยนะครับผม let's go ครับผม ตัดมาเกมหน้าแล้วนะครับ เราเจอกับตัวเก่านะ Golden Skate กระกีดเหรอจะปะวะ อ่านไม่ออกนะท่านผู้ชมโง่มากช่วงนี้ นี่เราน่าจะเจอกับผู้เล่นเก่าไม่ก็ผู้เล่นใหม่นะ เราตึงอยู่แล้วนะครับผมเล่นห้อง สิบ เอ็ม นะอย่ามาด่าผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าหลุดมาได้ไงนะ พี่ๆคนไหนที่จะมาซื้อหรือมาขายกับผมก็เชื่อใจผมได้นะครับผมนะถ้าไม่เชื่อใจผมก็สามารถโทรมาได้เลย โทรแบบวิดีโอคอลกันมาได้เลยนะครับผม หรือว่าจะขอรูปบัตรประชาชนขออะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับผมนะที่มันไม่ส่วนตัวมากก็สามารถ มาขอได้นะครับผมไม่เกี่ยงครับผม เพราะผมบริสุทธิ์ใจแน่นอนนะครับผมยังไงผมก็รับกลางอยู่นะ เข้ากลุ่มกันมาเยอะๆนะครับใครที่อยากได้ราคาถูกแบ่งปันก็สามารถเข้ามาในกลุ่มและมีส่วนลดให้ได้นะครับ ยังไงก็เข้ามากันได้นะครับผมนะราคาถูกจัด ไม่เอาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้ากันมาเยอะๆนะครับผม เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้เด็กคนนี้เรียนมหาลัยนะครับ ที่จะเข้ามาก็ต้องยังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยนะครับผมนะ บ้านอยู่ติดถนนเหมือนเดิม อัตโนมัติเฉย เราน่าจะชนะแล้วนะครับ สามารถเอาไปลงลีกกันได้นะ นี่แค่นี้เอง ง่ายมากๆนะครับผม โคตรง่ายพี่คนไหนที่จะมาขายก็สามารถมาขายที่ผมได้นะ ผมรับซื้อแบบพร้อมเล่นนะครับผมราคาแบ่งปันกันนะขอไม่สร้างบ้านเหมือนคนอื่นเขานะเพราะว่าผมไม่ชอบราคาสร้างบ้านเท่าไหร่ เพราะส่วนมากที่ผมขายผมก็ไม่ได้ขายราคาสร้างบ้านนะ งั้นก็มาขายที่ผมได้นะครับผม แค่นี้ก็จบเกมแล้วนะครับบอกเลย ไอ ดี นี้คือเล่นง่ายลงลีกง่าย ที่ตรงสายของน้องเลยไม่เชื่อดู นี่แค่สุ่มหาหมวกที่เท่ๆกว่านี้หน่อย แต่นี่ก็เป็นที่รักแล้ว พี่ๆคนไหนที่สนใจก็สามารถมา ซื้อกับผมได้นะครับผมนะราคากันเอง หรือเปล่า ไอ ดี นี้แหละ ราคาคุ้มๆราคาโคตรโคตรคุ้มเนี่ยก็มาอุดหนุนกันได้นะครับผมแอดเฟิร์สนะครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับบ๊ายบายครับอยากให้ผมทำอะไรหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย